มีเพื่อนๆสอบถามกันมานะครับว่าหากเจอปัญหาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูภาพตามนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ตัวอักษรแยกห่างแบบนี้นะครับ เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะแนะนำคร่าวๆในการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นก่อนนะครับ ว่าเกิดจากอะไรบ้างครับ จากตัวอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ จะเห็นสังเกตว่าตัวอักษรเนี่ยมันขยายออกห่างนะครับ แล้วมีช่องว่างตรงกลางของตัวอักษรนะครับ สาเหตุแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่มันจะไม่ใช่อาการจากหัวเข็มนะครับ แต่เกิดจากระบบทางเดินกระดาษเนี่ยมันมีการสะดุดติดขัดนะครับเลยทำให้กระดาษเนี่ยมีการย่นหรือย่อออกมานะครับทำให้เวลาหัวเข็มยิงไปเนี่ยมันไม่ smooth นะครับ ลักษณะตรงนี้นะครับอยากให้เพื่อนๆลองเช็คก่อนนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ตัวนี้เป็น printer Epson LQ310 นะครับ คราวนี้เบื้องต้นเลยนะครับ อย่างแรกเลยเพื่อนๆจะต้องเช็คความหนาของกระดาษก่อนนะครับ หากกระดาษหนาประมาณ 4-5 ชั้นนะครับ แต่เพื่อนๆไปปรับระยะตัวนี้ครับ ตัวนี้ที่เรียกว่าการปรับระยะห่างของหัวเข็มครับ เราปรับชิดเกินไปนะครับ มันก็จะทำให้แกปหัวเข็มกับกระดาษเนี่ยมันติดกันมากนะครับ กระดาษก็จะมีโอกาสย่นนะครับ ก็จะทำให้ตัวอักษรมีการย่นย่อได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ต้องเช็คตัวระยะห่างหัวเข็มให้ปรับตามความสัมพันธ์ของกระดาษนะครับ ความหนานะครับ ถ้ากระดาษหนา 4-5 ชั้น ก็ปรับไปประมาณเลข 4-5 นะครับ แบบนี้นะครับ อย่างที่2นะครับก็คือ ถ้าเกิดว่าทำแล้วอาการนี้ยังไม่หายนะครับ อย่าง2คืออาจจะต้องไปเช็คตัว Paper Eject นะครับ บางเครื่องของทางเพื่อนๆเนี่ยไม่มีตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวจับกระดาษออกนะครับ หากไม่มีตัวนี้เนี่ยเวลาหัวพิมพ์พิมพ์ไปเนี่ยมันก็จะไม่มีตัวจับกระดาษให้ตึงนะครับ ก็มีโอกาสที่จะทำให้ตัวอักษรย่นย่อได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัว Paper Eject เนี่ยมีส่วนสำคัญเลยนะครับทำให้งานพิมพ์ออกมาไม่มีอาการย่นย่อนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราจะต้องมี Paper Eject ติดไว้เสมอนะครับ แต่หากมีแล้วนะครับ มันยังมีอาการอยู่นะครับ ก็อาจจะต้องมาเช็คตัวชุด tractor อีกทีนะครับ ว่าตัวชุด tractor ตัวนี้เนี่ย มันมีอาการหย่อนหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราทำกันง่ายๆก่อนนะครับ ลองเช็คเรื่องการปรับระยะหัวเข็มก่อนนะครับ แล้วก็ลองเช็คดูว่าตัว Paper Eject มีอุปกรณ์ครบไหมนะครับ หากครบแล้วนะครับ อาจจะต้องมาดูตัวชุด tractor อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าชุด tractor เนี่ยมันมีการเสื่อมสภาพหรือย่นย่อหรือเปล่านะครับ โดยที่วิธีการเช็คชุด tractor ครับง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ดูนะครับทำการถอดชุด tractor ออกมาก่อนนะครับ หลังจากถอดมาแล้วเนี่ยให้เราลองเช็คฟันเฟืองพลาสติกแบบนี้นะครับ หากเราสังเกตว่าฟันเฟืองพลาสติกมีจุดไหนที่มันมนมากนะครับ คือมีความแหลมไม่เยอะนะครับ ก็แสดงว่าเฟืองอาจจะรูดนะครับ ก็มีโอกาสทำให้เวลากระดาษหมุนขึ้นไปเนี่ยมันมีโอกาสที่จะไม่ smooth แล้วทำให้เกิดการพิมพ์ย่นย่อได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตัวเฟืองแบบนี้มันมีอาการรูดนะครับ หรือว่ามีอาการตัวฟันแบบนี้นะครับ มันทู่ลงนะครับ เราอาจจะต้องเปลี่ยนชุด tractor นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ กับอีกส่วนหนึ่งครับ ให้สังเกตตัว ชุด tractor นะครับว่า ตรงนี้นะครับมันมีอาการหย่อนมากน้อยหรือเปล่านะครับ ถ้าอยู่แบบนี้ถือว่าไม่หย่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไอ้ตรงหนามเตยตรงนี้มันหย่อนมากนะครับ มันก็จะมีโอกาสทำให้กระดาษเนี่ย เดินไม่ smooth อีกเช่นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการสังเกตชุด tractor ว่าเสื่อมคุณภาพแล้วหรือเปล่านะครับ ยังไงเพื่อนๆลองไล่จากเบาไปหาหนักดูก่อนนะครับทำแบบที่ผมแนะนำนะครับ คือดูเรื่องการปรับระยะหัวเข็มก่อนนะครับ แล้วไล่มาลองดูว่าเครื่องของเราเนี่ยมีอุปกรณ์ Paper Eject ครบหรือเปล่านะครับ แล้วถึงไปไล่ที่ตัวชุด tractor นะครับ หากทำแล้วยังไม่หายนะครับ ก็อาจจะลองสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับช่างที่เพื่อนๆติดต่ออยู่นะครับ หรือก็สามารถติดต่อมาทางซีโอตูได้นะครับ เพื่อนๆสามารถส่งคำถามเกี่ยวกับการใช้งานเครื่องปริ้นมาได้ทุกช่องทางของทางผมนะครับ ว่าไม่ว่าจะเป็นช่องทางช่องซีโอตูนะครับ หรือว่าทางบริษัท CS Solution Print นะครับยังไงเพื่อนๆลองดูทุกช่องทางได้เลยนะครับ